การนวดเนี่ยมันมีหลากหลายศาสตร์เลยนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างเนี่ยเป็นการนวดเพื่อสุขภาพ รู้สึกว่าจะเป็นสายแพทย์ทางเลือกที่เป็นศาสตร์ดึกดำบรรพ์มาจากอินเดีย ที่เรียกว่านวดกระษัย นอกเหนือจากนวดกระษัยแล้วก็จะมีการนวดเพื่อให้แบบผ่อนคลายถึงขั้นสูงสุดของท่านชายเหมือนกัน ซึ่งเราขอเรียกว่าเป็นตำบักแตงก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
<laughs> เคยเจอเจ้าโรคของแขกที่ใหญ่ที่สุดนี่ไซส์ประมาณสักขนาดไหนครับ
ประมาณกลางๆแขนอืม
โอ้โห น่าจะเป็นพวกแบบโอ้โหบลักกักจริงเอาตำแหน่งหัวหน้าเผ่ากูไปเถอะ เคยเจอเคสลูกค้าแปลกๆบ้างไหมชิงเงิน
ชิงเงินก็มีแบบตอนอยู่ต่างจังหวัดท้องด้วยห้าเดือนก็นวดให้เขาแล้วก็มีตำบักแตงให้ด้วยทีนี้เขาก็บอกว่าเงินอยู่ใต้เบาะรถเราก็ตามลงไปพอลงไปปุ๊บเขาก็ขับรถหนีเลย
อืม น่ากลัวมีไหม
น่ากลัวก็มีแบบจับกดก็มี